สวยงามนะครับหมูกรอบนะเพิ่ม นานๆเห็น ฝีมือมาก แต่มื้อนี้มีเมนูแบบนิ่มๆครับผมเมนูโปรดผมเลยครับผม บวบอ่อนๆผัดใส่ไข่แต่มื้อนี้จะเพิ่ม สามชั้นกับกุ้งครับผม เป็นวิธีผัดบวบให้แซ่บแบบน้าเพิ่ม ขูดเปียกเอาไว้เพิ่ม ล้างน้ำ เขียวๆเดี๋ยวให้มันสีเขียวเหมือนเดิมครับผมน่ากินอีกแบบ ไฟอ่อนๆ พริกทุบ ต้องหั่นแฉบแฉบแบบนี้ครับผม ใส่บวบเลย เร่งไฟนะครับผมนี่ ว่าจะถอยดูไฟลุกเมื่อกี้นี่ ได้ดูจริงๆครับผม แบบซุก ซุกแบบกรอบหวานครับผมแบบนี้ ใส่น้ำซุป ครับกระบวยหนึ่งเลยครับผมน้ำซุป น้ำมันหอย ปลา ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลแล้วก็ชูรสนิดหน่อยครับผม เพื่อกระชับรสชาติ โอ้โห แรงนะเพิ่ม แซ่บแล้วครับผม สีสันน่ากินมากเลยครับผม ผัดใส่น้ำซุปแบบนี้มันจะ สุกทั่วถึงสุกเร็วครับผมไฟแรงๆด้วย
ของดี ของอร่อย
ใส่ไข่แล้วครับผม ผัดไข่ต้องใส่ไข่ครับ แล้วก็ไม่ต้องทำมันแตกมากครับผม
ไข่แตกก็เจ็บสิครับ
เป็นคุกคิกคุกคิกแล้วนะเพื่อน โอ้น่ากินมากครับผมข้นๆพอดีเดะเลย
เรียบร้อยแล้วครับผัดนานเปลืองแก๊สครับ
โอเคครับผม นี่ครับผมอืม หัวบอลอ่อน ที่เด็ดผมมี น้ำพริกแมงดามาด้วยครับ รับรองเด็ดครับผม พริกน้ำปลาเพิ่มสดใสดีครับน้ำซุปร้อน เมนูนี้โปรดชอบมากครับผม ทำเองในคลิปแบบแรกๆผัดแต่ไข่ที่สุดแบบสุดยอดแล้วครับผมแต่เนี่ยเขามีกุ้งแล้วก็ตามชั้น มันจะมีกลิ่นบวบ หอมๆออกจาก หวานหวานน้ำบวบ ไม่ต้องใส่หยังเลยนี่สุดยอด ลองกับกุ้งครับผม แซ่บมากเลยกินของบวบของกับไข่แบบ สุดยอด หัวแมงดา แซ่บมาก เจ้าแมงดา แต่สู่รสชาติของบวบ มันเป็นตัดรสชาติของบวบครับผม สู่พริกสดๆในน้ำปลาสดๆบ่ได้ เข้ากันสุดๆเลย จางหอนๆกับบวบ กุ้งด้วย อิ่มหอดแรง จุบน้ำเพิ่ม ได้เท่าสามสินเลย ต้องได้เป่าครับผม แรง อุ้ย ดูบวบมันห่อนตัว พริกแมงดา แซ่บมาก แต่ร้อนมากครับผม ปกติมันแซ่บแต่เขาหยอดพริกน้ำปลาลงไปนี่คือมันกินน้ำปลาสดใหม่มันแซ่บทุกคำเก่าครับผม แซ่บมากผ่อนมากครับผม เนี่ยเต็มเลย หมูเตี๋ยวน้อยไปนอนในกรงกันบ่เออ นอนนอนพักผ่อนเลย มันปลอดภัยแต่เขาไปนอนในกรงอยู่บ้านคนเดียว อืมห้วยเมี่ยวมาลุมบ่ เออนอนในฮันแหละไม่ต้องออกมา ก็ได้ตึงมานะเออพักผ่อนไป ตามออกมาอยู่ ตามออกมาอยู่นอนลง นอนลง นอนลง นอนลงเลยเออ นอนลงเตะด่ากันอืม มาดากไม้เตะเร็วตุ้งแดงตุ้งแดงเออ ตุ้งนิ่ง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  เตะรัวๆเตะรัวๆอืม